หลายคนอาจจะรู้นะครับ แต่ก็หลายคนอีกครับที่ยังไม่รู้ว่านี่คือฝักของไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ นี่เป็นหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกของเขาก็จะได้ฝักหนึ่งเนาะ ในฝักนี้ก็จะมีเมล็ดมากมายนะครับ เดี๋ยวดูกัน แกะให้ดูว่าแต่ละฝักมียังไงอะไรนะ เนี่ยในฝักเขาก็จะมีเมล็ดมากมาย ใครขยันก็อาจจะเพาะขายนะครับ แต่ผมไม่ฮะ ผมแค่เอาฝักหนึ่งไปวางทิ้งไว้โคนต้นไม้ ให้เขาขยายพันธุ์ก็พอแล้วนะฮะ เนี่ยดูฝักยังสวยๆยังไม่แตกนะครับ 5 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ประมาณ 25 ฝักครับ ใครอยากได้ค่อยไปขอแบ่งที่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ ไปเจริญเติบโตได้กันลูก